สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนคลับทุกท่าน ผลการรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษ ประจำงวดวันที่ 5 มิถุนายน 2567 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 87 87 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 70 70 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 470 470 รางวัลเลข 5 ตัวล่าง เลขที่ออก 61587 61587 รางวัลเลข 5 ตัวบน เลขที่ออก 92470 92470 นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษ งวดวันที่ 5 มิถุนายน 2567 โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจ ทางกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง แล้วพบกันใหม่นะครับ ในครั้งต่อไป 18:30 น.นะครับ กับผลหวยฮานอยฮานอยปกติ กลับมาติดตามรับชมกันได้สำหรับครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ